สุสานใต้ดินหลอนแห่งอิตาลีที่จะทำให้คุณขนลุก เคยได้ยินเรื่องสุสานใต้ดินที่เต็มไปด้วยศพนับพันไหม วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Capuchin Catacombs of Palermo ในอิตาลีสถานที่ที่น่าขนลุกที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณนอนไม่หลับ สุสานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก โดยพระสงฆ์แคปูชินเพื่อใช้เป็นที่เก็บศพของพวกเขาเอง แต่ต่อมาก็เริ่มเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้ามาฝังศพได้โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นผู้มีฐานะ และมีชื่อเสียงเท่านั้น สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือศพที่ถูกเก็บรักษาไว้ในสุสานแห่งนี้ มีสภาพที่สมบูรณ์อย่างน่าเหลือเชื่อ บางศพยังคงสวมเสื้อผ้า และเครื่องประดับอยู่ทำให้เหมือนกับว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ เทคนิคการรักษาสภาพศพของพระสงฆ์แคปูชินเป็นความลับที่ยังไม่มีใครสามารถไขได้จนถึงทุกวันนี้ นักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยมาเยือนสุสานแห่งนี้เล่าว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากศพเหล่านั้นบางคนถึงกับได้ยินเสียงกระซิบ คุณกล้าพอที่จะมาสัมผัสประสบการณ์สุดหลอนนี้ด้วยตัวเองไหม ถ้าคุณชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณกล้ามาที่นี่ไหม